สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่มนจะมาแนะนำวิธีการลงข้อมูลใน Excel ที่พี่มนใช้นะคะ ที่พี่พี่มนปฏิบัติอยู่นะคะ ก็คือเอ่ออันนี้จะเป็นไฟล์ที่พี่มนเนี่ยใส่สูตรไว้เรียบร้อยแล้ว เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นให้ย่อไว้โดยการกดปุ่มสองปุ่มเนี้ยสัญลักษณ์เนี้ยค่ะที่มุมบนด้านขวา คลิกไว้จัดหน้าจอ อันนี้พี่พี่มนจัดหน้าจอเรียบร้อยละ ให้มันอยู่มุมนี้ แล้วก็เปิดแฟ้มขึ้นมาอีกแฟ้มหนึ่งก็คือแฟ้มที่ แฟ้มที่เราจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์นะคะ เราเซฟไปตรงไหนเราก็ไปหาเลย อยู่ลึกสุดใจ อ่า ก็ได้มานี้ได้ไฟล์มาแล้วนะคะ แล้วก็มาขยายตามความต้องการของเราเลย แต่ว่าถ้าเกิดจะทำงานสะดวกก็คืออย่าให้มันซ้อนกัน หลังจากนั้นเราก็มาดูซิว่าตึกเราอ่ะ เรามากรองตึกเราก่อนนะคะว่าเราอยู่ตึกไหน ในที่นี้พี่จะทำหอผู้ป่วยทารกแรกเกิด พี่ก็จะกรองเฉพาะทารกแรกเกิดนะคะ โดยการใส่คลิกไปที่หมายเลขหนึ่งบรรทัดที่หนึ่งนะคะ คลิกซ้ายไปหนึ่งที ไปที่เมนูข้อมูล คลิกคำว่าตัวกรองนะคะอันนี้พี่มนคลิกไว้แล้ว ก็เลยจะขึ้นเป็นสีส้ม แล้วก็ถ้าเกิดเราคลิกเรียบร้อย แถวที่หนึ่งทั้งแถวจะมีสัญลักษณ์ ลูกศรชี้ลง หลังจากเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกรองเอาตึกทารกแรกเกิดก่อนนะคะ กดคลิกเครื่องหมายถูกไปที่ตึกทารกแรกเกิด กดตกลง หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลจะมาเฉพาะทารกแรกเกิด เราจะรู้ได้ไงว่าจำนวนคนตอบแบบสอบถามของทารกแรกเกิดมีกี่คนให้ดูหน้าจอล่างซ้ายนะคะ จะพบว่าตัวเลข สามสิบเก้า เนี่ยก็คือคนที่ตอบแบบสอบถามทั้งหมด สามสิบเก้า คนจากจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน อันนี้คือของทั้งกลุ่มงานนะคะ เราก็เอาเลือกเราเอาตัวเลข สามสิบแปด มาใส่ที่ช่องที่ช่องที่ไฟล์ที่ไฟล์นี้ทางขวา สามสิบแปด ใส่ลงไป หลังจากนั้นเรายังไม่ต้องเอาตัวกรองออกนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะค้างไว้เลย เพราะว่าเราเลือกเฉพาะวิเคราะห์ข้อมูลเฉพาะทารกแรกเกิด หลังจากนั้นเราไปหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อเรื่องเพศ เราไปกรองดูว่า เอ๊ะเรามีเพศชายทั้งหมดกี่คน เราก็เลือกติ๊กถูกเฉพาะเพศชาย แล้วก็เอาเครื่องหมายถูกของเพศหญิงนั่นออกไป ก็พบว่ามีคนตอบแบบสอบถามที่เป็นเพศชายทั้งหมด เจ็ด คน แล้วก็ใส่หมายเลขใส่เจ็ด เพศหญิงกี่คนจริงๆเราหัดลบกันก็ได้นะคะ แต่หรือว่าเราจะให้ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยคำนวณให้เราก็ได้ ก็เท่ากับ สามสิบสอง เท่านี้เราก็ได้ข้อมูลเรียบร้อย ซึ่งพี่มนต์ใส่ศูนย์ไว้ละ ร้อยละก็จะเป็นตามนี้นะคะ หัวข้อต่อไป อายุระหว่างปี อายุระหว่าง ก่อนที่เราจะเลือกไปที่อายุนะคะ ให้เรานำตัวกรองเรื่องเพศออกก่อน ให้ไปติ๊กถูกเลือกทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ ดึงข้อมูลกลับมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราถึงเลื่อน เลื่อนไปคำนวณที่หัวข้ออื่นค่ะ เรื่องในเรื่องอายุเนี่ยมีคนตอบแบบสอบถามเนี่ยอายุตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่สิบสามนะคะ ให้เราคลิกธรรมดาเลยค่ะ เราคลิก ลูกศรชี้ลงก็จะมีแบบตัวเลขอายุขึ้นให้แล้วศูนย์ถึงสี่สิบสามเราก็เอาไปใส่เลย แต่จริงๆอ่ะศูนย์คิดว่าน่าจะเป็นอายุของลูกของเขามากกว่านะคะ ไม่ใช่อายุของคนตอบแบบสอบถาม คิดว่าน่าจะ คนตอบแบบสอบถามน่าจะอายุสิบห้ามากกว่าเนาะ แล้วเราจะอาจจะตัดข้อมูลอายุศูนย์ปีออกไป หลังจากนั้นเรามาดูที่การศึกษานะคะ การศึกษาเราก็กดไปที่ตัวกรองลูกศรชี้ลงนะคะ ติ๊กเครื่องหมายไปที่เครื่องหมายถูกไปที่ประถมการศึกษาหรือต่ำกว่า ก็เท่ากับว่าคนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยจบระดับประถมการศึกษาทั้งหมดสี่คน เราก็นำมาใส่เลย หัวข้ออื่นก็หลังจากนั้นแล้วก็คลิกไปที่ระดับต่อไปคือมัธยมศึกษาหรืออนุปริญญานะคะ กดตกลงทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ระดับปริญญาตรีหรือสูงกว่า สิบเอ็ด คน อ้าว มีใครไม่ลืมตอบไหม เราก็ไปดูไปคลิกดูช่องว่างๆนะคะ ช่องว่าง อ่า มีคนไม่ได้ตอบมาอีกหนึ่งคน ทีนี้เราจะทดสอบว่า เอ๊ะ เลขทีเนี้ยได้ สามสิบแปด หรือเปล่า เราก็ซัมเลยค่ะ ซัมดูว่าครบไหม ทั้งหมด สามสิบเก้า แสดงว่าข้อมูลผิด ตรงน่าจะตอบแบบสอบถามครบทุกคนมากกว่า เอานี้ออกก็ใส่ศูนย์ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากปัดเศษส่วนทศนิยมขอโทษค่ะปัดจุดทศนิยมนะคะให้เรา
ไม่เตรียมให้
คลิกซ้ายไปที่
วันนี้ก็ถามว่า
ข้อช่องข้อมูลร้อยละนะคะแล้วก็
หรือใครอะคนไหนอะ นั่นแหละครูเรียนอะเขาชื่อหมอเองอ๋อหมอถามให้พี่กินเองให้แม่ด้วยพี่กินเอง
เลือกไปที่เมนูหน้าแรก แล้วก็ เลื่อนเมาส์มาที่สัญลักษณ์ลดตำแหน่งทศนิยมนะคะให้เราคลิกไปจนได้จุด
เขาไม่รู้จะเอายาอะไรอยากได้ยาลม ของปวดท้อง
ทศนิยมที่เราต้องการนะคะคือ
มันดูอาการ
จุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ หรือว่าเราจะเลือก
ใช่ อาการมันไม่เป็น
ทั้งหมดตั้งทั้งหมดทั้งหน้านี้เลยก็ได้ค่ะ
ใช่เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเนี่ยกูบอกกูอยากได้ยาลมอย่างนี้มึงก็เอายาลมให้กูอย่างนี้
ทีนี้พี่มนจะข้ามไปหัวข้อที่ยากเลยนะคะก็คือหัวข้อ
ไปแม่งเลย
สิบเอ็ด
ขัดใจคือ
ความสะอาดของห้องนอนนะคะซึ่ง ข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยก็คือคนตอบแบบสอบถาม ระดับพึงพอใจมากถึงมากที่สุดทั้งหมดกี่คนให้เราเอาตัวกรองของเดิมเนี่ย ใส่เข้าไปก่อน หลังจากนั้น เราถึงเลื่อนมาข้อสิบเอ็ด เขาต้องการแบบสอบถามเขาต้องการคนที่ตอบแบบสอบถามสองระดับนะคะก็คือระดับพอใจมากถึงมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็เลือกแค่สองอันก็คือพอใจมากและมากที่สุดดูว่าเขามีจำนวนกี่คน จากสามสิบเก้าคนนะคะของทารกแรกเกิดเนี่ยมีคนพอใจมากถึงมากที่สุดเนี่ยทั้งหมดสามสิบสองคนนะคะเราก็ลงข้อมูลไปเลยสามสิบสอง แค่นี้ก็คำนวณละและทีนี้ข้อที่มันจะยากหน่อยก็คือ เอ่อข้อ ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดอะค่ะข้อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยพี่มนอะใส่สูตรไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเราลงข้อมูลมาเรื่อยๆเนี่ยจะเป็น ข้อยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นผลรวมของข้อสิบสี่จนถึงข้อสิบแปดซึ่งพี่มนใส่สูตรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนข้อยี่สิบเจ็ดเนี่ย จะเป็น จะเป็น จะเป็นคนที่ เลือกคำว่าแนะนำในข้อยี่สิบแปด และ คนที่เลือก มั่นใจว่าจะกลับมาอีกในข้อยี่สิบเก้า ก็คือให้เราเอาข้อ ยี่สิบ ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าเนี่ย มาบวกกันก็จะได้ผลรวมของข้อนี้นะคะ ส่วน ในพารากราฟนี้นะในหัวข้อคอลัมน์นี้นะคะให้เราเนี่ยนำความพึง นำความพึงพอใจเรียงจากต่ำที่สุดไปมากที่สุดของของตารางด้านบนเนี่ยค่ะของตอนที่สามอะค่ะมาใส่ ส่วนหัวข้ออื่นๆเนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันเลยนะคะ มีอีกเรื่องนึงที่ที่จะทำค่อนข้างยากก็คือเดี๋ยวเรากลับมาดู หัวข้อตอนที่สองในข้อหกนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการหาข้อมูลตรงนี้มายังไงกัน ให้เราเอาตัวกรองใส่ตัวกรองเลือก เลือกตัวกรองใส่ใส่หัวข้อให้หมดก่อนนะดึงข้อมูลกลับมาให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อหกข้อหก ข้อหก ข้อหกเนี่ยเขาบอกว่าท่านสามารถเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้อง <coughs> กรองข้อมูลตามนี้นะคะก็คือกด แล้วก็ พิมพ์ตัวกรองที่เราจะหาเลยค่ะเรียงไปทีละหัวข้อเลยค่ะเดินทางสะดวกแล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่าเดินทางสะดวก คนที่ตอบแบบสอบถามเดินทางสะดวกมีทั้งหมดสิบเก้าคนแล้วก็ใส่หมายเลขสิบเก้าไป หัวข้อที่สองคืออยู่ในเขตพื้นที่ บริการพิมพ์ไม่ต้องหมดก็ได้นะคะ มีคนเลือกมาทั้งหมดสิบเอ็ดคนแล้วก็ใส่เข้าไป เท่านี้เองค่ะ มันก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดมีข้อสงสัยนะคะสามารถพิมพ์ถามพี่มนทางไลน์ส่วนตัวหรือว่าไลน์กลุ่มได้เลยนะคะเพื่อที่ให้ ท่านอื่นๆเนี่ยได้ทราบด้วยเผื่อจะมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ